ในคลิปนี้เราจะมาดูโครงสร้างใช้บ่อยของ verb to be กันนะคะ ซึ่งมี be is am are was were แล้วก็ been ค่ะ มาดู base form หรือว่ารูปเดิมกันนะคะ มันจะอยู่หลัง modal verbs หรือว่าหลัง to ค่ะ เช่น I will be late ฉันน่าจะสาย I want to be alone ฉันอยากอยู่คนเดียว แล้วหลัง be เนี่ย มันจะเป็น adjective ก็ได้ adverb ก็ได้ หรือว่า noun ก็ได้นะคะ ทีนี้มาดู adjective อาจจะเป็น he will be happy แล้วก็อาจจะต่อข้างหลังนิดนึง he will be happy to hear that เขาเนี่ย น่าจะดีใจนะ ที่ได้ยินสิ่งนั้น อ่า อย่างนี้ หรืออาจจะเป็น adverb ก็ได้ค่ะ she will be here soon เธอเนี่ยจะมาที่นี่ในไม่ช้า หรืออาจจะเป็น noun ก็ได้ค่ะ I want to be a doctor ฉันอยากเป็นคุณหมออย่างนี้นะคะ อันนี้ก็สามารถไปประยุกต์ใช้ได้เลย ทีนี้มาดู linking verbs หรือว่ากริยาเชื่อมนะคะสำหรับกริยาเชื่อมเนี่ยมันจะไม่ได้เป็นการกระทำแต่เป็นเน้นให้ข้อมูลเพิ่มเติม แล้วก็ใช้กับ adjective ไม่ก็ noun ค่ะ เช่น I am tired ฉันเหนื่อย I am sad ฉันรู้สึกเศร้า I am happy ฉันมีความสุข ฉันดีใจอะไรอย่างนี้ หรืออาจจะเป็น she was a student เธอเคยเป็นนักเรียน หรืออาจจะเป็น she is a student นะคะ หรือเป็น teacher ก็ได้ she is a teacher she was a teacher แบบนี้ก็ได้นะคะ ก็คือให้ลองแทนดูว่าเราจะใส่ adjective อะไร ใส่คำนามอะไรนะคะสำหรับ linking verbs ก็คือเน้นให้ข้อมูลเพิ่มเติมสำหรับประธานหรือว่าคำนามที่เขาไปขยายนั่นเอง continuous tense นะคะ คือการกระทำที่กำลังเกิดขึ้นค่ะ เน้นบอกว่ากำลังทำอยู่นะ เช่น he is sleeping เขากำลังนอนอยู่ หรืออาจจะเป็น he is dancing เขากำลังเต้นอยู่ก็ได้ We are swimming พวกเรากำลังว่ายน้ำ หรืออาจจะเป็น we are singing a song นะ พวกเรากำลังร้องเพลงอยู่นะคะอันนี้ก็สามารถไปออลองไปประยุกต์ใช้ได้เลยนะคะ แล้วก็จะใช้กับ verb ing เพราะว่ากำลังทำอยู่นั่นเอง สำหรับ perfect tense นะคะ คือเหตุการณ์ที่สมบูรณ์ค่ะ เราจะเน้นเล่าประสบการณ์นะคะ เช่น he's been to Italy I've been to Paris ตรงนี้มันคือตัวย่อนะ He has been to Italy I have been to Paris เราจะใช้เล่าประสบการณ์ว่าเคยไปที่นั่น หรือว่าเคยไปที่นี่มานะคะ ก็คือจะใช้กับ to บวกกับสถานที่ว่าเคยไปมานั่นเอง ทีนี้มาดู passive voice ค่ะ คือประธานเป็นผู้ถูกกระทำนะคะ เน้นว่าถูกกระทำ เช่น This house was sold บ้านหลังนี้ถูกขายไปแล้ว เราจะใส่ by ข้างหลังก็ได้ by my mother บ้านหลังนี้ถูกขายไปแล้วโดยแม่ของฉัน หรือถ้าสมมุติไม่ใส่ by ก็ได้เหมือนกัน My keys were stolen กุญแจถูกขโมยไปแล้ว ที่ไม่ใส่ by เพราะอะไรหนึ่งไม่รู้ว่าใครขโมยนะอ่าไม่รู้ว่าใครขโมยหรือสองไม่สำคัญนะ อ่า มาดูตัวอย่างอื่นๆนะคะ เช่น Tom was kicked and punched เออ อันนี้คืออะไร ทอมถูกเตะและต่อย เราไม่ได้บอกว่าใครเป็นคนทำหนึ่งอาจจะไม่รู้หรือสองอาจจะไม่สำคัญนะ ก็คือทอมเนี่ยโดนกระทำมานะ ทอมถูกเตะแล้วก็ถูกต่อย แต่ถ้าเราอยากบอกว่าใครเป็นคนเตะเจ้าแมวนะ เจ้าหนูเองนะ Tom was kicked and punched by Jerry อย่างนี้ก็ได้นะคะ แต่ทีนี้เนี่ยถ้าสมมติเราใส่ by เนี่ยก็คือต้องย้าย full stop ไปอยู่หลังประโยคนิดนึงเนาะ อันนี้ก็คือจะหายไปนะคะ เดี๋ยวเอาสีขาวละกัน อ่ะ แบบนี้นะคะ ก็จะเป็น This house was sold by my mother. Tom was kicked and punched by Jerry นะคะ ยังไงก็ลองนำโครงสร้างเหล่านี้ไปใช้กันนะคะ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้คุณครูด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีค่ะ